ซื้อที่ดินระวังโดนหลอก วิธีตรวจสอบโฉนด เช็คง่ายๆ เช็คได้ด้วยตัวเอง จะทำยังไง เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ฮะเราจะมาคุยกันถึงวิธีการตรวจเช็คโฉนดที่ดินนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการซื้อขายทำสัญญานะครับ หรือเซ็นอะไรต่างๆนะ เพื่อที่จะป้องกันการโดนหลอกการโดนเอาเปรียบนะครับ หรือการโกงต่างๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวิธีนี้ทำได้ง่ายมากๆนะครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง สิ่งที่คุณต้องมีก็คือมีอินเทอร์เน็ตนะครับ กับมีสำเนาโฉนดแค่นั้นเองครับ ก็สามารถทำได้แล้ว คือเวลาที่เราซื้อที่ดินน่ะมันจะแตกต่างกับการที่เราซื้อบ้านถูกต้องไหมครับ เวลาเราซื้อบ้านเนี่ยเราเห็นโฉนดใช่ไหมเราไปดูบ้านโอเคมันตรงกัน หน้าตามันตรงกันมันคล้ายๆกันแบบนี้มันก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ที่ดินนะครับในโฉนดนะครับกับที่ดินที่เราไปเห็นจริงอ่ะเราไม่รู้ไงว่ามันตรงตามนั้นจริงหรือเปล่านะฮะที่ดินมันครบถ้วนไหมรายละเอียดจริงๆเนี่ยมันตรงตามโฉนดหรือเปล่า มันจึงควรที่จะต้องตรวจสอบตรวจเช็คให้รอบคอบนะครับขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคุณจะต้องเช็คข้อมูลให้ดีก่อนการซื้อขายการมัดจำการโอนอะไรต่างๆนะครับอย่าเซ็นทั้งๆที่ยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับซึ่งจริงๆแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดนะฮะแล้วก็ตรงไปตรงมาที่สุดในการตรวจสอบก็คือเดินเข้าไปกรมที่ดินนะครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบให้ว่ามันถูกต้องตรงไหมสามารถโอนได้ปกติหรือเปล่ามีอะไรติดตรงไหนไหมอันนี้แน่นอนว่าเป็นวิธีที่ควรจะทำอยู่แล้วนะครับแต่ในยุคนี้นะครับมาถึงยุคอินเทอร์เน็ตแล้วนะเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองนะครับเบื้องต้นก่อนเลยนะฮะผ่านเว็บไซต์ของเขานะทุกคนคงรู้ว่าเวลาไปกรมที่ดินเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันสามารถตรวจสอบด้วยตัวเองสกรีนขั้นต้นไว้ก่อนเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดกันต่อนะครับผมเคยได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการดูโฉนดที่ดินนะฮะว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าโฉนดบางประเภทซื้อขายได้โฉนดบางประเภทซื้อขายไม่ได้โฉนดแบบนี้สามารถจดจำนองได้โฉนดแบบนี้ไม่สามารถเข้าแบงค์ได้เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับเกี่ยวกับการดูโฉนดที่ดินครุฑแต่ละสีแตกต่างกันยังไงนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะฮะกดข้างบนนี้ครับเพื่อเข้าไปดูได้เลยนะฮะอ่ะโอเคทีนี้เราจะมาดูกันแล้วว่าไอ้โฉนดที่เราจะไปซื้อไปขายหรือไปจำนองเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าเขาเมคโฉนดมาหลอกเอาเงินเราหรือเปล่านะครับวิธีการง่ายมากครับสิ่งที่คุณต้องเตรียมนะครับก็คือสำเนาโฉนดนะครับแบบนี้นะฮะสำเนาโฉนดไม่ต้องเอาโฉนดตัวจริงมาหรือไม่ก็ขอแค่ถ่ายด้านหน้าของเขามาก็ได้นะครับนะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือข้อมูลข้างบนนี้เท่านั้นเองครับเราไม่ได้ต้องการโฉนดก็มาเนาะอย่างที่สองที่คุณต้องมีก็คืออินเทอร์เน็ตกับโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งครับแค่นี้ก็ตรวจเช็คได้แล้ววิธีทำนะครับเราจะเข้าไปที่ Google นะครับพิมพ์คำว่าตรวจโฉนดที่ดินนะครับเขาจะขึ้นเว็บแรกมาเลยครับเนี่ยอยู่ลำดับแรกเลยนะระบบค้นหารูปแปลงที่ดินนะครับอันนี้คือเว็บของกรมที่ดินเลยนะ ดอ แอล จุด จี โอ จุด ที เอช เนี่ยนะครับโอเคเข้าไปเลยฮะปึ้ง โอเค เราก็จะเข้ามาเจอกับนะครับเว็บไซต์ของกรมที่ดินนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถตรวจเช็คได้เลยนะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ โฉนดฉบับนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับคือดูจังหวัดโฉนดเราอยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็ดูเลยอ่ะผมยกตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างต่อไปก็คือโฉนดของเราอยู่อำเภอไหนนะครับ ข้อมูลพวกนี้ดูหน้าโฉนดนะอำเภออ่ะโอเค ต่อไปนะครับคือเลขที่โฉนด เลขที่โฉนดเนี่ยจะอยู่มุมบนตรงนี้นะครับ นี่นะฮะนี่นี่อยู่มุมนี้นะครับ อยู่มุมบนโฉนดตรงนี้นะครับอ่ะเลขที่โฉนดนะครับ ก็กรอกลงไป เสร็จแล้วกดค้นหาข้อมูลครับ ปึ้งมันก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหม นี่นะครับ มันจะขึ้นมาหมดเลยนะว่าแปลงไหนแปลงไหนยังไงนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ พอได้รูปนี้ขึ้นมานะ สิ่งที่เราต้องทำคือ หนึ่ง เช็คข้อมูลต่างๆนะครับ ว่าข้อมูลในนี้มันตรงกับในโฉนดที่เขาจะซื้อขายกับเราหรือเปล่านะฮะอ่ะเริ่มตั้งแต่อันแรกเลยครับ เลขระวางนะ เลขระวางตรงกันไหมฮะ เช็คง่ายดูได้เลยนะฮะอ่ะระวางตรงนะครับ เลขที่ดินตรงไหมอ้าวตรง เลขโฉนดที่ดินตรงไหมอ้าวตรงไปต่อนะครับ หน้าสำรวจตรงไหมอ้าวตรงตำบลอำเภออะไรตรงไหมเนื้อที่ตรงกับในโฉนดหรือเปล่า สำคัญที่สุดเลยนะครับ เนื้อที่ที่ปรากฏในหน้าเว็บไซต์กรมที่ดินเนี่ยตรงกับโฉนดที่เราจะไปทำการซื้อขายหรือเปล่านะฮะถ้าไม่ตรงนะครับให้คิดไว้เลยว่ามีปัญหาแล้วนะครับ ไปถามก็เลยทำไมไม่ตรงนะครับ หรือจับมือกันไปเช็คอีกทีที่กรมที่ดินเลยนะครับ ถ้าเขายืนยันว่ามันถูกต้องนะฮะแต่ถ้าเป็นผมถ้าไม่ตรงผมคง <laughs> คงเริ่มเริ่มเอะใจแล้วนะฮะนะอ่ะโอเค เนื้อที่ตรงไหมนะครับ ไร่งานตารางวานะเนี่ยนี่ไงครับเป็นวิธีการเช็คอ่ะและอีกเรื่องคือรูปแปลงครับรูปแปลงโฉนดนี่นี่คือที่ดินแปลงนี้ถูกไหมเนี่ยรูปแปลงโฉนดมันตรงไหมเนี่ยครับถ้ามันตรงคือมันโอเค แค่นี้เองครับเนี่ยเป็นวิธีการตรวจเช็คโฉนดง่ายๆนะเห็นไหมแล้วก็จะเห็นด้วยว่าไอ้ข้างๆกันเนี่ยมีกี่แปลงดูได้ด้วย <laughs> เนี่ยครับแปลงข้างๆเนี่ยดูได้ด้วยนะว่ามันกี่ไร่เห็นไหมกด double click เนี่ยอ่ะสมมติผมอยากดูแปลงนี้อ่ะแปลงใหญ่ๆเนี่ย double click ปึ้งมันก็ขึ้นมานะว่าเลขที่ดินอะไรขนาดกี่ไร่เนี่ยมันขึ้นได้หมดเลยเห็นไหมครับค่อนข้างสะดวกนะก็สามารถไปเล่นกันเองต่อได้นะครับอยากจะ search ตรงไหน key สำคัญก็คือเราแค่เอาข้อมูลในหน้าโฉนดมากรอกแค่นี้ก็สามารถเช็คได้แล้วนะครับว่าที่ดินรูปร่างแปลงเป็นยังไงรูปร่างมันตรงกับตามที่โฉนดบอกไหมนะครับเนื้อที่ดินครบไหมรายละเอียดต่างๆครบไหมนะครับเป็นไงครับได้ประโยชน์กันไปบ้างไหมครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการตรวจเช็คโฉนดด้วยตัวเองนะฮะหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับก่อนจากกันไปผมฝากไว้นิดนึงนะผมได้ทำคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าโอนณกรมที่ดินไว้แล้ว สำหรับคนที่จะไปโอนบ้านโอนคอนโดโอนที่ดินเนี่ยอยากรู้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายตัวไหนมาเกี่ยวกับเราบ้างเนี่ยสามารถกดข้างบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูได้เลยนะครับสุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับฝากกด subscribe ช่อง Guru Living นะครับผมจะทำการอัปโหลดคอนเทนต์ความรู้อสังหาริมทรัพย์ ความรู้การเงินดีๆ อีกนะครับผมจะอัปโหลดคลิปทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลาสองทุ่มนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกสัปดาห์นะครับและที่สำคัญครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสงสัยอยากคุยนะครับหรืออยากให้ผมคุยเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใน YouTube Channel นี้นะฮะหรือส่งอีเมลมาก็ได้นะก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ